มาค่ะอีกหนึ่งคำถามสำหรับวันนี้นะคะ ว่าการใช้เทมเพลตและก็มีเพลงในเทมเพลตนั้นติดมาที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์อะค่ะ จะผิดด้วยไหมนี่ค่ะ ไม่สามารถสร้างรายได้จากวิดีโอของคุณได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ขึ้นตัวสีแดงใส่ไว้เนี่ยก็คือทดลองใช้เทมเพลตคือทำให้ดูเลยนะคะ คือไปตอบคำถามแล้วก็เออทำให้ดูนะคะอ่ะเพราะว่าเวลาเราบอกว่าไม่ได้เนี่ย คนก็จะถามต่อว่าไม่ได้จริงเหรอคะ แต่มีคนบอกว่าได้นะคะ <laughs> เราก็แบบโอ้ตายแล้ว ก็เพราะว่าเข้าใจนะคะ เพราะว่าของของคนที่ยังไม่เกิดรายได้เนี่ย เขาก็จะไม่เตือนมาแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่ขึ้นเตือนเนาะ ก็เลยลองให้ เดี๋ยวครูเลลองบ่อยๆ เฟซก็จะปลิวนะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไม่ได้มาลองให้แล้ว เพราะว่าเฟซปลิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ แต่เต็มใจทำนะคะ ถามก็ตอบ ตอบแบบมีหลักฐานด้วย ทำให้ดูนะคะ มันไม่ได้เราก็ไม่ทำเนาะ เราก็อย่าพยายามทำในสิ่งที่มันจะไม่เกิดรายได้เลย เพราะว่าถ้าเราทำเพื่อสร้างรายได้ แต่ว่าเห็นคนอื่นที่ทำอ่ะ เขาเป็นดารา เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีรายได้จากช่องทางอื่น ดังนั้นอ่ะสมมุติว่าคลิปนี้ครูเลจะปล่อยไปเลยแบบ แบบไม่ ไม่ปิดเนาะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าครูเลขายของเห็นไหมนั่น ครูเลก็ได้ขายของไง เออ แต่ว่าถ้าเรามี เราอยากได้รายได้ช่องทางเดียวจากการที่ให้มันผ่านกฎเร็วๆ ให้เขาเชิญรับรายได้จากโฆษณาเร็วๆเนี่ย เราก็แค่เลี่ยงค่ะ ไม่ต้องไปทำในสิ่งที่เขาห้าม เห็นไหมคะ วิดีโอของคุณสร้างรายได้ไม่ได้เนื่องจากมีเนื้อหาที่ตรงกันที่มีลิขสิทธิ์ในเพลง มันผิดก็แค่ไม่ทำ มันมีอย่างอื่นให้เราทำเยอะแยะเลยค่ะ นี่เกี่ยวกับการระงับการสร้างรายได้นะคะ นี่เดี๋ยวครูเลก็จะโดนระงับและครูเลลองบ่อยมากเนี่ยในแต่ละอย่างที่ผิดเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคเนาะหายสงสัยสักทีนะคะ ก็ไปทำเฉพาะที่ทำได้อะมันง่ายมากเลยนะคะทำที่ทำได้คืออะไรรู้ไหมคะ ถ่ายลงไปสดๆห้วนๆดุนๆไปอย่างนั้นเลย เอาลงไปเรียวๆเลย เอาลงแบบดั้งเดิมเลย ไม่ต้องไปสรรหาเพลงสรรหาอะไรมาใส่ให้มันเหนื่อย เพราะว่าเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ต้องไปโหลดในคอม โหลดในคอมมาก็ต้องไปตัดต่อในคอม แล้วค่อยเอามาลงอย่างเงี้ย เอาไว้ให้คนที่เขาถนัด ถนัดทำแบบนั้น ทำ ส่วนถ้าเราไม่ถนัดเราก็อย่าฝืนค่ะ เราทำแบบปกติถ่ายธรรมดาลงไปธรรมดา ให้มันผ่านเกณฑ์ก่อน ให้มันเชิญเรารับรายได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นอะเราจะเล่นด้วยการไหนก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปเนาะ โอเค ชัดเจนนะคะ